เนสชื่อจริงว่าอะไร
นาธานบัตลิง
เอ้ย
ถูกต้อ ง
พ่อชื่อเท็ด
โอเค มาเมเนสครับบิ๊กบอยชื่อจริงว่าอะไร
ทศพรทองปาน
เออ
พ่อชื่อติ๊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 
สิบหมื่นครับพี่ชายของเนสชื่ออะไร
โอ้โหขนาดพี่เนทยังไม่รู้เลย
เนสมีพี่น้องกี่คนเอางี้ดีกว่า
พี่พี่เนทมีรวมรวมตัวพี่เนทด้วยใช่ไหม
ไม่รวมตัวเนส
ไม่รวมตัวเนทมีสาม
ถูกต้อง
บอกแล้ว
ให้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 บิ๊กบอยพร้อมไหม
พร้อมครับ
ฟังให้ดีนะหันหลังของฉันลงเปิดตัวของฉันออกมาแล้วเธอจะเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้นมันคืออะไร
หันหลังของฉันลงหนังสือ
เฮ้ย
ตอบถูกได้ไงวะ
ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจคำถามเลย
มาเมเนสครับอะไรเอ่ยรูเต็มไปหมดแต่น้ำก็ยังอยู่ในนั้นได้
อ๋อ ฟองน้ำ sponge
สุดยอด อะไรเอ่ยมีเมืองมีร้านค้ามีถนนแต่ไม่มีคน
เมืองล้าง
ผิด
เมืองล้างไงก็ไม่มีคนอ่ะ
เมืองล้างคนก็ยังสามารถเข้าไปได้
อะไรอ่ะ
อ้าวอะไร
แผนที่
โอ้
มีร้านค้าเหรอไม่มี ซื้อ ซื้อของได้เปล่าร้านค้า
เติมน้ำคนได
โอ้โหครับถามอย่างเงี้ย
้
ว้าวดาวโอ้โอ้สีโอ้สีเหลืองด้วยโอ้ โอ้กิน
ด้วยนะครับไอเอ็มนะไอเอ็มนะเดี๋ยวก่อนนะ
อู้พอน้ำขึ้นมาถึงนี้นะโคตรเย็นแต่มันก็ดีหน่อยเพื่อให้น้ำแข็งละลายหมดแล้วแต่ตอนนี้ปวดเยี่ยว
บิ๊กบอยรีวิวของพร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าหยิบแอปเปิลสองลูกจากแอปเปิลสามลูกคุณจะมีแอปเปิลกี่ลูก
สองลูก
ตังไมเมงเนสครับมีโค้กอยู่สองกระป๋องกินไปหนึ่งกระป๋องจะเหลือกี่กระป๋อง
คือกินโค้กไม่ได้ครับต้องดื่ม
ช้าช้า
ยังมีสองขวดแต่อันหนึงมันหมด
ถูกต้องคนนายครับแม่ของเนสมีลูกชายอยู่สามคนคนแรกชื่อเบนคนที่สองชื่อแซมคนที่สามชื่ออะไร
ชื่อเนสอ่ะโอ้โหคำถามโอ้โห
ถ้าคุณกำลังวิ่งแข่งอยู่แล้วคุณแซงที่สองคุณจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ผิด
ก็แน่ที่สองก็ได้ที่หนึ่งเด้
ไม่ใช่คุณแซงคนที่สองคุณเป็นคนที่สองแล้ว
เติมน้ำเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหน้ำแข็งเยอะเฮ้ยพอแล้วน้ำแข็งอ่ะ
โอ้ บอยไม่ไหวแล้วดูท่าแล้ว อ่าบิ๊กบอยยอมแพ้ครับ
ยอมแพ้แล้วครับ
มาไม่ได้ครับฟังดีๆนะครับ ให้อาหารฉันฉันจะมีชีวิตอยู่แต่ถ้าให้น้ำฉันฉันจะตายคืออะไรครับ
If you give it food ให้อาหารให้อาหารมีชีวิตให้น้ำอ่าให้อาหารเขาจะต่อให้น้ำไฟ
พี่บอย
นี้กระจกเป็นได้ทุกคนแต่ถ้าแตกเมื่อไหร่ รักษาฉันให้ดีฉันจะเป็นทุกคนได้แต่ถ้าฉันแตกเมื่อไหร่ฉันจะเป็นใครไม่ได้อีกเลยคืออะไร
ตุ๊กตายางครับ
ผิด
ตุ๊กตายางอ่ะ
คำตอบคือกระจก
โอ้โห
กระจกเป็นได้ทุกคนแต่ถ้าแตกเมื่อไหร่จะเป็นใครไม่ได้อีกเลยเติมน้ำให้โค้ชได้ครับ สั่นปากสั่นไม่ไม่เน่ครับมีคนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนยืนอยู่ริมหน้าผาถามว่าคนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผา
คนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผา
กูรู้
คนแรก
ผิด
ผมตอบได้ครับ
นาย
คนที่เก้า
ถูกต้องคนที่เก้าจะตกหน้าผาเพราะเขาเก้าแล้วก็ตกหน้าผาเติมน้ำให้แม่เน่เลย
ตอนนี้ขาผมลอยอยู่นะ ตอนนี้ขาลอย
ตอนนี้ผู้ชายผมลอยเหมือนกัน
คำถาม Sudden Death เป็นคำถามสุดท้ายผมจะตั้งหมวดหมู่ขึ้นมาให้ผัดกันตอบใครตอบผิดแพ้ไปเลย
ผมเกลียดผมเกลียดหมวดหมู่แบบนี้
พร้อมแล้วหมวดนั้นก็คือตัวละครในเกม อาร์ โอ วี ห้ามซ้ำนะ
โอ้ตาย
แวน
นาย
โอ้กิลเดอร์
มอร์ทอส
กิ๊กซี่
เน็ต
แบทแมน
อูคน
ซูเปอร์แมน
อย่าพึ่งนะมันมีอะไรอีกวะ ยอน
เน็ต
วันเดอร์วูแมน
นาย
พวกมีตัวอะไรเยอะอีกวะ ไอ้เพนน่าเพนน่า
โจ๊กเกอร์
หนึ่ง สอง แพ้แล้วครับหมดเวลา
โอ้ผมผมไม่รู้เลยผมหนาวด้วย อู้ อู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรน้ำเย็นขายน้ำเย็นลงมาร้อนร้อนมาน้ำแข็งมาดิอยากเจออยากเจอโอ้ยอะไรน้ำเย็น พี่บอย
อ่ายอมแพ้ขึ้นมาเลย
ผมต้องขึ้นมาแล้วโอ้ยเย็น
มาไม่ได้เป็นทีมชนะครับ
ทำเพื่อผมชนะ ผมชนะผมทำเพื่ออะไร โคตรเย็น